เอามือวางที่พื้นนะคะ เอาเข่าขวา ถ้าตึงมากเอาเข่าขวาวางไว้แค่นี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไหวถอยหัวเข่าขวาไปไกลๆนะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อหน้าขาขวานะคะ ลดสะโพกลงมาต่ำๆค่ะ เหมือนเราดึงลำตัวลงไป เหมือนเราจะดึงลงไปสะโพกไปที่พื้นนะคะ ใครได้แค่นี้อยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครไปต่อได้ม้วนหัวไหล่ยืดสองแขนขึ้น จะประสานมือก็ได้หรือจะปล่อยมือก็ได้นะคะ ซ้าย หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆนะคะ ท่านี้ได้ทั้งหน้าขาได้ทั้งหลังนะคะ บริเวณหน้าขาจะยืดแผ่นหลังก็จะคลายนะคะ พยายามเปิดหน้าอกขึ้นมานะคะ ตัวไม่ทิ้งลงไปที่หลังล่างนะคะ พยายามยืดหลังยาวๆนะคะ พักค่ะ ลดมือลงเปลี่ยนข้างค่ะ ถอยซ้าย ก้าวเท้าขวามาที่ด้านหน้า ถอยหัวเข่าซ้ายไปไกลๆนะคะ ลดสะโพกลงต่ำๆนะคะ เท้าวางราบติดพื้นนะคะ ดึงลำตัวขึ้นมาค่ะ ใครได้แค่นี้ก็ลดสะโพกลงไป ใครได้มากกว่านั้นยืด ยืดแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะ แอนยืดเยอะๆ เปิดอกยืดหลังยาวๆค่ะ หน้ามองเพดาน หายใจเข้าค่ะ เหยียดสองแขน เอียงลำตัวไปทางด้านขวานิดนึงนะคะ แขนอยู่ข้างใบหู แขนซ้ายอยู่ข้างใบหูนะคะ แขนขวา แขนขวาเหมือนจะ แตะที่พื้นนะคะ พักลดมือลงค่ะ เปลี่ยนข้าง กลับมาทางด้านเดิมนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอียงข้างค่ะ หายใจเข้าแค่ยกแขนแขนขึ้น หายใจออกเอียงไปทางด้านซ้ายสบายๆค่ะ หรือจะปล่อยทิ้งสบายๆก็ได้นะคะ ทำสองข้างให้เข้ากันนะคะ พักค่ะ ลดมือลงค่ะ โอเคค่ะ ถอยเท้าไปทางด้านหลังค่ะ มาอยู่ในท่าคลานนะคะ หัวเข่าแยกเข่าอยู่ประมาณสะโพกนะคะ อยู่ในท่าสบายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่าโก่งหลังและแอนหลังค่ะ หายใจเข้าแอนอกนิดนึงค่ะ เงยคางสายตามองขึ้นด้านบน หายใจออก กดคางลง เขม่าท้อง สายตามองหาสะดือไว้ค่ะ หายใจเข้าแอน ทิ้งท้องสบายๆแล้วยืด ออกค่ะเขม่าท้อง โก่งหลัง โก่งให้ถึงก้นกบเลยนะคะ หายใจเข้า ออกค่ะเขม่าท้อง สูบสะดือเข้าหาสันหลังของเรา หายใจเข้าโก่งหลัง แอนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังให้สุด ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าแอนหลังแอนอกสายตามองขึ้น หายใจออก กดคางลงโก่งหลัง หายใจเข้ากลับมาอยู่ตรงกลางค่ะ จิกเท้าอยู่ด้านหลังค่ะ หายใจออกยกสะโพกกดส้นเท้า เขย่งเท้าซ้าย เขย่งเท้าขวาสบายๆ หายใจลึก โอเคกางนิ้วมือทั้งสิบกว้างๆนะคะแขนอยู่ประมาณระดับกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยหรือพอดีหัวไหล่ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะแอดลงมา แอนปุ๊บแล้ว ยกกลับขึ้นไปค่ะ แหงท้องนิดนึงแล้วเปิดอกเล็กน้อยหายใจออกยกสะโพกกดส้นเท้าลง หายใจเข้า แอน ยืดขยับท้อง ออกยกสะโพกกดส้นเท้าใครไม่ไหววางเข่าที่พื้นเลยนะคะหายใจเข้าแอนยืดออกแอนยกสะโพกค่ะ หายใจเข้าออกยก แอนออกยกสะโพก กดส้นเท้า วางเข่ากลับลงมาค่ะโอเคแล้วทีนี้ รู้สึกสบายขึ้นไหมคะ เราจะช่วยยืดช่วงขาไหล่แล้วก็ เอวนะคะ ชันขาสองข้างขึ้นมาค่ะ เท้าซ้ายก่อนนะคะเอามาขัดหัวเข่าขวานะคะถ้าใครตึงมากวางไว้แบบนี้ก่อนนะคะข้อเท้า วางที่หัวเข่า เป็นเลขสี่นะคะ แล้วค่อยๆยก เข่าขวาขึ้นมาค่ะได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ท่านี้ถ้าเริ่มใหม่ๆเอาหลังพิงกำแพงเลยนะคะ แอบดึง ดึงเข่าขวาเข้ามานะคะพยายามยืดหลังตรงนะคะอันนี้จะยืดใต้สะโพกของเรานะคะ คนที่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อสะโพกเยอะๆวิ่งปั่นจักรยานแนะนำท่านี้นะคะช่วยคลาย หรือใครที่นั่งเก้าอี้เยอะๆทำงานเยอะๆ ท่านี้ช่วยได้นะคะหายใจลึกๆ ผ่อนคลายนะคะ อยู่ท่านี้อยู่ได้เท่าที่ไหวเลยนะคะเปลี่ยนข้างค่ะวางขาลงค่ะเปลี่ยนข้างนะคะเอาข้างขวาขึ้นมาเลยค่ะ จะขึ้นมาจากการเหยียดอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะขึ้นแบบเมื่อกี้ที่จะขึ้นก็ได้นะคะแล้วค่อยๆดึงขาซ้ายเข้ามาหากำแพงค่ะ หายใจลึกๆพยายามยืดหลังไว้นะคะได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะร่างกายแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะไม่ต้องกังวลว่าเราทำไม่ได้เหมือนเพื่อนนะคะ ส่วนไหนที่ยังรู้สึกว่าเกร็งตึงให้ผ่อนจิต ผ่อนคลายตรงท่าตรงนั้นนะคะบางคนอาจจะเกร็งหัวไหล่นะคะก็ปล่อยหัวไหล่ให้ผ่อนคลาย ถ้าเกร็งคอก็ขยับขยับคลายนะคะ ท่าทุกท่าที่ค้างนะคะขยับโยกได้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าสบายนะคะไม่มีกฎตายตัวนะคะเวลาเราจะยืดนะคะ ขยับนิดนึงขยับองศาให้กว้างขึ้นได้นะคะโดนจุดต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะต่อท่านะคะ เท้าขวาอยู่ด้านบนเราก็ตวัดเท้าซ้ายปุ๊บลงมา หัวเข่าก็จะซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการฝึกโยคะในวันนี้นะคะช่วยเรื่องเอวช่วยหลังไหล่ได้ด้วยนะคะวันนี้ ท่าแต่ละท่าจะค่อนข้างบีบค่อนข้างเยอะนะคะ แนะนำให้ทำท่าก่อนหน้านั้น คือซีรีส์ก่อนหน้า ก่อนหน้าจะมาเล่นในวันนี้นะคะ ซีรีส์ของเมื่อวานนะคะ อย่าลืมดูคลิปก่อนก่อนหน้าฝึกทำมาแล้วค่อยมาเริ่มของวันนี้นะคะ เพราะไม่งั้นเราจะปวดตัวนะคะ เล่นท่าที่ยากเกินไปอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะ แนะนำให้ทำท่าง่ายๆขึ้นมาก่อนค่อยๆขยับขึ้นมานะคะ ถ้าใครอยากให้ทำท่าไหนหรือปวดตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ